สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ถึงฝั่งลาวแล้ว โตโน่ทำได้ว่ายข้ามโขงในสภาพเหนื่อยล้า ชาวบ้านต้อนรับแน่น เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 65 ที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดาราหนุ่มโตโน่ภาคิน ได้ลงว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อการกุศลในการหารายได้ช่วยเหลือโรงพยาบาล แขวงคำม่วน สปป.ลาว และโรงพยาบาลนครพนม ภายใต้ชื่อโครงการว่า One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ซึ่งต่อมานั้นโตโน่ได้ขึ้นกล่าวถึงความเป็นมาของโครงการ พร้อมกับขอบคุณผู้สนับสนุน พร้อมระบุว่าความรักที่คนไทยและคนลาวมีให้กัน เกิดขึ้นที่นครพนม ตนมีความสุขที่สุดและจะจำไปตลอดชีวิต ยืนยันว่าจะยังกลับมาหา ซึ่งตอนนี้ขอเก็บแรงเอาไว้ว่ายไปถึงฝั่งลาวก่อน และเวลา 10:19 น.โตโน่ได้แต่งกายชุดว่ายน้ำบริสุทธิ์แบบเต็มตัว พร้อมคาดบุ้ยหรือทุ่นลอยน้ำสีส้ม ซึ่งสวมตะกรุดคาดเอวและพวงมาลัยเพื่อขอขมาแม่คงคาก่อนที่จะกระโดดลงน้ำโดยมีเสียงเฮลั่นจากประชาชนที่เข้าร่วมให้กำลังใจ ซึ่งจากนั้นโตโน่ก็ว่ายน้ำพร้อมกับทีมงานว่ายน้ำโดยเป็นกลุ่มนกเป็ดน้ำของน้ำโขงหลายช่วงอายุกระโดดลงน้ำตามมาและมุ่งหน้าไปยังวัดกลาง วัดมหาธาตุและศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้วตามลำดับทั้งหมด 3 ชุด เพื่อทำกิจกรรมและชักชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินให้กับโครงการ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสู่ปลายทางที่วัดพระศรีโคตรปองบนฝั่งลาว และต่อมาเมื่อเวลา 10:30 น.โตโน่ได้ว่ายถึงวัดกลางจุดที่ 2 ก่อนที่ดาราหนุ่มนั้นจะขึ้นฝั่งไปทักทายประชาชนที่มารอรับกันนับพันคน จากนั้นโตโน่ก็ถือกล่องรับบริจาคและทำกิจกรรมร้องเพลงชายคนหนึ่ง ก่อนที่จะเดินขึ้นไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถวัดกลาง จากนั้นโตโน่ได้กลับลงน้ำอีกครั้ง ก่อนที่จะไปขึ้นฝั่งยังจุดที่ 3 ศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว เพื่อทักทายกับชาวบ้านและทำกิจกรรมต่อ จากนั้นเวลา 11:10 น.โตโน่กลับลงแม่น้ำโขงและว่ายจากจุดที่ 3 ศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว ตัดเข้าไปยังสปป.ลาว โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากจุดที่ 3 ที่เป็นศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว และตัดข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาว ถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุด เนื่องจากกระแสน้ำนั้นค่อนข้างจะน่าห่วง โดยขณะที่โตโน่ว่ายตัดข้ามแม่น้ำโขงไปนั้น ได้เจอกับกอไผ่ที่ลอยมาตามแม่น้ำโขง ถือว่าเป็นอีกอุปสรรคสำคัญในภารกิจนี้ แต่ทีมงานนั้นก็พายเรืออยู่ และได้ใช้เรือกันกอไผ่ออกจากทิศทาง ทำให้โตโน่และทีมงานนั้นสามารถว่ายน้ำไปต่อได้ ท่ามกลางฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมา แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในความตั้งใจของดาราหนุ่ม ซึ่งต่อมาเวลา 12 นาฬิกานั้นโตโน่ได้ว่ายตัดกระแสน้ำโขงไปขึ้นฝั่งที่สปป.ลาว ท่ามกลางชาวลาวที่รอให้กำลังใจทั้งสองฝั่ง ซึ่งโตโน่นั้นก็ได้ว่ายขึ้นฝั่งลาวบริเวณวัดพระธาตุศรีโคตบอง ในสภาพเหนื่อยล้าเป็นการว่ายน้ำที่ใช้เวลานาน โดยมีประชาชนชาวลาวนับพันคนร่วมรอต้อนรับ พร้อมขอบคุณโตโน่กับโครงการที่จัดขึ้นนี้ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ